โรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านโต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีสัมมาคารวะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2563 มีทั้งสิ้น 168 คน แยกเป็นนักเรียนชาย 89 คน และนักเรียนหญิง 79 คน ข้อมูลบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 9 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน ครูธุรการจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 14 คน ผลงานของนักเรียนในปีการศึกษา 2563 รางวัลเหรียญทอง งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 กิจกรรมเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรื่องจากภาพ กิจกรรมคัดลายมือสื่อภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 กิจกรรมกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลอน 4 กิจกรรมคัดลายมือสื่อภาษาไทย กิจกรรมเรียงร้อยถ้อยความ หัวข้อเด็กไทยร่วมใจต้านภัยโควิด กลุ่มสาระการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ การสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมกราฟิกป. 1 ถึง 3 ภาษาต่างประเทศ การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impulse Speech รางวัลเหรียญทองกิจกรรมเรียนรวม กิจกรรมวาดภาพระบายสีชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ประเภท นักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ผลการดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ Objective 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีโครงสร้างการบริหารงาน และมีวิสัยทัศน์เป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งเห็นได้จากแผนผังการปฏิบัติงาน ซึ่งแบ่งหน้าที่ได้ชัดเจน มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง มีการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ โดยทั้งจดหมายข่าว Facebook เว็บไซต์โรงเรียน และ YouTube มีระบบข้อมูลสารสนเทศ ใช้ ICT และตัดสินใจบนฐานข้อมูล มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษา คือ SBM มีการบริหารงบประมาณที่โปร่งใสตรวจสอบได้ มีการจัดทำบัญชีที่เป็นปัจจุบัน มีโครงการที่รองรับการใช้งบประมาณ Objective 2 ครูออกแบบและจัดกิจกรรมเรียนรู้ที่สนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ครูมีข้อมูลสารสนเทศผู้เรียนเป็นรายบุคคล และนำมาใช้ในการวางแผนจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ และบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนด มีนวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล และนำผลการประเมินมาพัฒนาผู้เรียนตามความแตกต่างระหว่างบุคคล Objective 3 การดำเนินการนิเทศภายในที่จริงจังและต่อเนื่อง ครูได้รับการนิเทศการจัดการเรียนการสอนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และมีการบันทึกการนิเทศพร้อมกับนำผลการนิเทศไปปรับปรุง และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนได้อย่างต่อเนื่อง ด้านความปลอดภัย ส่งเสริมให้มีการป้องกันแก้ไขปัญหา และการดูแลระบบฟื้นฟูความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ซึ่งมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การสร้างภาพยนตร์สั้น การส่งเสริมให้เด็กพิการที่ด้อยโอกาส ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ โครงการนักธุรกิจน้อยตามรอยพ่อ สืบสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองการพัฒนาพหุปัญญา เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะในศตวรรษที่ 21 มีมาตรการ ได้แก่การตรวจวัดไข้ก่อนเข้าสถานศึกษา สวมหน้ากากอนามัย 100% ใส่ใจล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างทางสังคม มีการทำความสะอาดของใช้ร่วมกัน ลดความแออัด งดกิจกรรมสัมผัสกัน